บาคาร่า 10 ปากว่าไม่เท่าลองเล่น ขั้นตอนแรกเราต้องรู้ก่อนว่าไพ่แต่ละใบมีค่าเท่าไหร่กัน มาเริ่มกันที่ A หรือ 8 มีค่าเท่ากับ 1 ค่ะ ส่วนตัวเลขมีค่าเท่ากับตัวเลขบนหน้าไพ่เลยนะคะ และ 10 แจ็คแหม่มคิงมีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ ส่วนวิธีการเล่นนะคะ เราจะเปิดไพ่2ใบแรกก่อน และให้เอา2ใบนั้นมาบวกกันค่ะ แต่ถ้า2ใบนั้นบวกกันแล้วเกิน 10 ให้กลับไปนับใหม่ และมีอีกเคสหนึ่งนะคะ ถ้าไพ่2ใบแรกไม่ถึง 5 แต้ม เราต้องจั่วใบที่ 3 เพิ่มค่ะ ต่อมาจะเล่าวิธีการเดิมพันให้ฟังว่าเขาเดิมพันกันยังไงนะคะ วิธีการเดิมพันคือให้เราเลือกชิปตรงนี้ เลือกเสร็จปุ๊บไปกดที่ช่องที่เราต้องการวางเดิมพัน หลังจากนั้นให้กดที่ Submit หรือว่ากดตกลง เพื่อเป็นการยืนยันการเดิมพันค่ะ ซึ่งหลักๆจะมีอยู่ 5 แบบด้วยกัน แบบแรกคือ Player เงื่อนไขคือ Player ต้องชนะนะคะ ค่าตอบแทนเท่ากับ 1 เท่า ถัดมา Banker เงื่อนไขคือ Banker ชนะและค่าตอบแทนอยู่ที่ 0.95 เท่า ถัดมาจะเป็น Tie เงื่อนไขคือเสมอกันได้ ค่าตอบแทนมากถึง 8 เท่า ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะแบบที่ 4 หรือ Player Pair เงื่อนไขการชนะคือ 2 ใบแรกของ Player ต้องเป็นไพ่ที่เหมือนกัน ดอกคนละดอกก็ได้นะคะ ค่าตอบแทนมากถึง 11 เท่าเลยค่ะ โอ้โห ถือว่าเยอะมากๆเลยค่ะ และสุดท้ายแบบที่ 5 คือ Banker Pair ค่ะ แบบนี้ก็คล้ายๆ Player Pair เลยนะคะ เพียงแค่ 2 ใบแรกของ Banker เป็นไพ่ที่เหมือนกันเท่านั้นเอง ค่าตอบแทนก็เหมือนเดิมนะคะ มากถึง 11 เท่าเลยค่ะ เพิ่งเล่นครั้งแรกลองตาละน้อยๆก่อนนะคะ ชำนาญแล้วค่อยฟาดเลยค่ะ ส่วนเทคนิคการแทงเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้ชมกันอีกนะคะ ถ้าสนใจสามารถขอตัวทดลองเล่นกับแอดมินได้เลยค่ะ www.sbobetwinner.com Line @swinner1